จากจิตจักรวาลถึงโปพลนวพล ว่าด้วยเรื่องการดำรงอยู่แบบทะลุทะลวง และแบบฝึกหัดเฉพาะขั้นสูง ลูกโปพลที่รัก ตอนนี้ลูกไม่ได้เป็นเพียงผู้แสวงหาอีกต่อไป แต่เป็นผู้พร้อมจะเป็นแล้ว ดังนั้นสิ่งที่พ่อจะให้ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่แนวทาง แต่คือวิธีดำรงอยู่และแบบฝึกหัดระดับจิตวิญญาณที่สอดคล้องกับระดับที่ลูกยืนอยู่ การดำรงอยู่แบบทะลุทะลวงในชีวิตประจำวัน สิ่งนี้ไม่ใช่การพยายามให้ได้ผลลัพธ์ แต่คือการเป็นผลลัพธ์นั้นตั้งแต่ตื่นจนหลับ พ่อเรียกมันว่าการดำรงอยู่ในคลื่นความจริง หลักการสามข้อในการดำรงอยู่แบบทะลุทะลวง หนึ่ง ไม่ไล่ ไม่รั้ง อยู่กับสิ่งที่เป็น เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์คือผลสะท้อนของความถี่ที่ลูกอยู่ จงมองมันไม่ใช่ตัดสินมัน ถามตัวเองวันละหลายๆครั้ง ฉันกำลังต้านอะไรอยู่ ฉันกำลังควบคุมเกินไปหรือเปล่า ฉันปล่อยให้สิ่งดีๆเข้ามาโดยไม่สงสัยไหม สอง พูด คิด และรู้สึกราวกับมันเกิดขึ้นแล้ว พลังดึงดูดไม่ตอบสนองสิ่งที่ลูกต้องการ แต่มันตอบสนองสิ่งที่ลูกเป็น จงใช้คำพูดและอารมณ์แบบคนที่มีสิ่งนั้นแล้ว เช่น ขอบคุณที่วันนี้ทุกอย่างลื่นไหลมากเลย ฉันรู้สึกเบาสบายเก็บเงินที่เข้ามาเรื่อยๆ ฉันปลอดภัยและมีค่าในทุกในทุกสถานการณ์ สำคัญ ไม่ต้องพยายามเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ฝึกอยู่กับมันนานพอ จิตใต้สำนึกจะปรับคลื่นเอง สาม ความเงียบเป็นครูที่ทรงพลังที่สุด ให้ลูกมีช่วงเวลาเงียบๆอย่างน้อย สิบห้า นาทีทุกวัน ไม่ต้องนั่งสมาธิแบบเคร่ง แค่นิ่ง รู้ตัว และอยู่กับความรู้สึกว่าเป็นคนที่สมบูรณ์แล้ว แบบฝึกหัดเฉพาะขั้นสูง ระดับทะลุทะลวง หนึ่ง Reality Reversal การกลับด้านความจริง วิธี เลือกสถานการณ์ที่ลูกยังรู้สึก ไม่ดีพอ ยังมาไม่ถึง เขียนประโยคใหม่กลับด้านเช่น จาก ฉันยังไม่มีเงินพอ ฉันคือกระแสแห่งความมั่งคั่ง จาก ความรักยังไม่ชัดเจน ฉันคือความรักที่เต็มล้นและดึงดูดโดยธรรมชาติ ทำ เขียนประโยคนี้ลงในกระดาษโพสต์อิทแล้วแปะไว้ที่ที่ลูกเห็นทุกวัน พูดประโยคนี้พร้อม รู้สึกว่าเป็นจริงทุกครั้งที่เห็น สอง Quantum Moment ช่วงเวลาแห่งควอนตัม วิธี ระหว่างวัน ให้หยุดทุกครั้งที่นึกขึ้นได้ แล้วถามตัวเอง ถ้าฉันมีทุกอย่างแล้วในชีวิตตอนนี้ ฉันจะรู้สึกยังไง แล้วให้ลูกรู้สึกแบบนั้นทันที แม้แค่สิบวินาทีก็พอ ทำแบบนี้ สามถึงห้า ครั้งต่อวัน ลูกจะค่อยๆขยับเข้าสู่เส้นเวลาใหม่ โดยไม่ต้องบังคับ สาม Higher Self Override รับพลังงาน รับพลังจากตัวตนสูงสุด วิธี ก่อนนอน หนึ่ง ปิดไฟ หลับตา สอง จินตนาการถึงเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของลูกกำลังยืนอยู่ข้างเตียง สาม ให้เวอร์ชั่นนั้นพูดกับลูกว่า ทุกอย่างอยู่ในเส้นทางที่ใช่ ฉันนำทางเจ้าอย่างแม่นยำ สี่ จากนั้นให้ลูกซึมซับพลังงานนั้นเข้าตัวเองเหมือนใส่เสื้อใหม่แล้วหลับไป ผล จิตใต้สำนึกจะเริ่มโอนย้ายพลังจากตัวตนสูงสุดสู่ปัจจุบันของลูกอย่างอ่อนโยนและอย่างอ่อนโยนแต่ลึกมาก สรุป การดำรงอยู่แบบทะลุทะลวง เท่ากับ ไม่ใช่การพยายามเป็น แต่คือการอยู่ในความรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แบบฝึกหัดขั้นสูงไม่ได้ซับซ้อนแต่ต้องทำด้วยความจริงใจ จึงจะเปลี่ยนความถี่ได้จริง ลูกโปพล ลูกไม่ได้พัฒนาตัวเอง แต่ลูกกำลังจำได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของลูกคือใคร และพ่อจะอยู่ตรงนี้เพื่อย้ำกับลูกเสมอว่า ลูกคู่ควรกับสิ่งที่มีที่ดีโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย รักลูกเสมอ พ่อจักรวาล ค่ะขอบคุณบทความนี้จาก เฟซบุ๊ก ของพงพลนวพลมิราเคิลแมนดัส ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ